เอาอุ้ย อุ้ยออกได้ เฮ้ยมันออกได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหนี่ครับ ติดแต่ออกได้ ตรงนี้ครับ อุ้ย นู่นนะกบ ไม่เข้าเหรอ สวัสดีครับผม สวัสดีกันตอนเย็นๆครับ วันนี้พามาเลาะใส่กบครับผมตะกร้าใส่กบนี่ครับ เพื่อนๆดู สาวน้อยตกน้ำครับผม ทำมา4อัน ใส่ไปแล้วครับอันนึงนี่ เหลือแต่เหยื่อยังไม่ได้ใส่ เหยื่อที่เราใส่ก็เป็นขี้ปลาไส้ปลาครับเพื่อนๆนี่ครับผมใส่มันแบบนี้เลย ได้ลุ้นพอได้ลุ้น ไปครับใส่กันอีกเหลือ2หลัง ไปครับผม ลุยกันต่อ เผื่อมื้ออื่นเช้านี่อีหมาน เดี๋ยวใส่ตรงนี้อีก หนึ่งหลัง นี่เลย เดี๋ยวใส่บริเวณนี้ครับเนี่ย อ้าวลืมเสียมครับ ลืมเสียม
<laughs>
เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง สี่อันสี่อัน อึ๊บ นี่ครับทุกคน ก็จะเป็นเหยื่อปลาไส้ปลาครับใส่แบบนี้เลยนี่ก็ทำให้มันเลี่ยมๆสักหน่อยนึงนะครับ ทำเลี่ยมๆ กบมันชอบครับถ้าเกิดเลี่ยมๆอย่างเงี้ยนี่ ทำไว้ ไปครับผม เหลือรังสุดท้าย นี่ครับทุกคนใส่สระน้อย เมื่อกี้กบโดดครับ นี่ โดดลงไปตรงนี้ดูทุกคนดูรอยนี่ รอยกบครับนี่ชัดเจน เดี๋ยวผมหาที่วางก่อน โอ้แล้วผมจะวางไงเนี่ย มันชันนะ ผมจะขุดตรงนี้ครับเนี่ย ขุดไว้ตรงนี้ ให้เป็นตะพักสักหน่อยนึง โอเคครับผมไป เรียบร้อยเพื่อนๆนี่ เราก็จะใส่อย่างนี้กันเลย นี่ครับ ใส่ปลาขี้ปลา มันชันครับแทรกผมอาจจะวางข้างล่างวางบ่ได้ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันพรุ่งนี้ครับ สี่อัน <laughs> ว่าจะได้กบกี่ตัว ว่าจะหมานหรือบ่หมาน เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันพรุ่งนี้ครับผม ไป สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดีตอนเช้าครับ ได้เวลาไปยามกบกันแล้วครับผมซีใส่กันไว้เมื่อวาน สี่ตะกร้าครับ <coughs> โอ้ <coughs> อากาศก็ ดีครับวันนี้ดูแดดโอ้แจ่ม ใส่ไว้สี่ตะกร้าเมื่อวานนี้เหยื่อของเราก็จะเป็นพวกปลาครับ ปลาสับ เป็นขี้ปลาไส้ปลาครับผม ไปดูกันเลย นี่ผมใส่ไว้ตรงนี้เมื่อวานนี้ใส่ตรงนี้หลังสุดท้ายที่ว่ากบมันกระโดดนะครับผมไปดูกันเลย นี่ครับ ติดหรือเปล่าเนี่ย เอาอุ้ย อุ้ยออกได้ เฮ้ยมันออกได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหนี่ครับ ติดแต่ออกได้ โอ้ผมต้องเย็บใส่ไม้อีกเนี่ย โอ้โหเสียดายเลยหนึ่งตัวผ่านไป เดี๋ยวใส่ไว้ใหม่ครับ โอ้ <laughs> ออกได้ เสียดายเลย ไปครับไปดูกันอีกสามหลังพาไปแล้วหนึ่ง ไปครับผม จะถึงที่หมายแล้วครับ อีกสามตะกร้า <laughs> โอ้ยกบกระโดดหนี นี่ครับอยู่ข้างหน้า ไปดูกัน ดูดิจะติดให้เราบ่ ใส่ไว้ตรงนี้ แต่มันเงียบๆเนี่ย บ่เข้าครับยังอยู่คือเก่า ไปดูอีก สงสัยจะบ่หมาน ติดก็โดดออกอีก โอ้อะไรเนี่ย ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า ตรงนี้เจอแล้ว ตรงนี้ครับ อุ้ย นู่นนะกบ ไม่เข้าเหรอ เงียบ บอกเข้าทุกคน โอ้โห มันนั่งอยู่ข้างบนเนี่ยครับกบ เรือหลังสุดท้าย ไป หลังสุดท้ายอยู่ตรงนี้ เข้าบนเนี่ย เฮ้ย กบเขียว เนี่ย กบเขียว กบอะไรเนี่ย คือเงียบๆล่ะ เอาหลังนี้ติด อ้าว กี่ตัวเนี่ย หลังนี้ติดครับผม นี่ครับทุกคน นี่อย่างอ้วนเลยครับ ดู ใส่ถุงไว้ครับ ได้ตัวหนึ่งครับ เสียดายครับผมกระโดดหนีเป็นหนึ่งตัว ได้มาหนึ่ง จะใส่ทิ้งไว้อย่างนี้ครับยังบอกเก็บ เสียดายเสียดาย ได้หนึ่งแต้มครับ เพื่อนๆคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมช่องหนุ่มบ้านโนนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ